ได้มาที่เราญาติโยมนะครับเป็นอย่างฝีมือจริงๆนะครับนะครับ อีกทั้งยังมีลักษณะรูปร่างของ องค์พระธาตุนะครับองค์พระธาตุที่อยู่ด้านล่างมาจากวัดพระธาตุนะครับ และมีโทนสีเงินนะครับที่ค่อนข้างคล้าย ก็ถือว่าเป็นบุญบารมีของเราที่ได้มาร่วมสวดของพระอธิการบดีและได้มีโอกาสมา สร้างเสริมบารมีให้กับตนเองในการมาร่วมทำวัดสวดมนต์เย็นในทุกวันพระนะครับ เราก็มา
ก็
ภาคภูมิใจ
สวัสดีครับคุณช่องบ่าวโพนทองคนเด็ดก็มาเจอกันที่
ใน บุญบารมี แล้วก็ได้มา
วัดพระธาตุหมื่นหินตอนเย็นๆนะประมาณเกือบหกโมงแล้ว
ร่วมอยู่ในศาสนานุสรณ์ของครอบครัวของเราที่ได้มีโอกาสได้ร่วม
คือนี้เป็น จัดงานกฐินนะ
สร้างสมบารมีกับหลวงปู่ท่านนะครับ
ทำพิธีจัดงานกฐินวัน
เราอาจจะไม่ได้มีตัวตนของหลวงปู่
ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สามทอดถวายนะ
นะครับ
นี่ก็ต้อง
แต่ว่าเราก็ได้มีโอกาสได้มานั่งในวัดที่หลวงปู่ได้สร้าง
มีร่มสี
มานั่งแล้วก็ร่วมทำวัดสวดมนต์ เพิ่มเติมบารมีให้กับตัวเราเองในวัดที่หลวงปู่ท่าน ได้ดำริได้สร้างขึ้นมานะครับ ในทุกวันพระเราก็นอกจาก ทำวัด เราก็ยังมีนั่งสมาธิใช่ไหม การนั่งสมาธิก็ทำให้เราได้มีบุญบารมีค่อนข้างเยอะ ขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีอีกประมาณสิบห้านาทีนะครับเตรียมตัวนะครับทีมสัมภาระ ทีมสัมภาระเตรียมตัวนะครับ
นี่นะจ้ะ นี่งานกฐินนะ
ขอเรียนเชิญนะครับ
งานกฐินของวัน
ท่านทั้งหลายที่เดินทางมาเพื่อที่จะร่วม ทำวัดสวดมนต์เย็น เชิญเข้ามาข้างใน ศาลาพงศิริอนุสรณ์แห่งนี้นะครับ ครับในช่วงเวลาประมาณสิบห้านาทีที่เหลือก่อนที่เราจะได้เริ่มต้นสวดสัมภาระนะครับ จะขอใช้เวลานี้ในการ พูดคุย เกี่ยวกับเรื่องกฐิน กับบรรดาสาธุชนนะครับ ถ้าหลายท่านเนี่ยเคยไป ถวาย กฐินในแต่ละวัดเราก็อาจจะเคยได้ยินได้ฟัง
ดู ต้นเงิน
พระสงฆ์องค์เจ้า ท่านเล่าถึงที่มาที่ไปของกฐิน นะครับว่ามีความเป็นมาอย่างไร เกี่ยวเนื่องกับพระสงฆ์อย่างไร ทำไมถึงมีการทอดกฐิน ที่จริงแล้วกฐินเนี่ย ถ้าตามคำศัพท์ นะ มันแปลว่า ไม้กรอบที่ขึงเพื่อที่ตัดเย็บจีวรนะครับ ทางภาษาพระเรียกว่าไม้สลิง ความหมายหนึ่งของคำว่ากฐินก็คือ
ก็กำลังทำวัดกันนะที่พระธาตุหมื่นหิน
ผ้า ที่ญาติโยมนำมาเพื่อที่จะถวายแก่พระสงฆ์
แม่พุงแม่ขาวโคกพุงโคกออก
ผ้านั้นเราเรียกว่ากฐิน อาจจะเป็นผ้าสบงหนึ่งผืนก็ได้ ผ้าจีวรหนึ่งผืนก็ได้
ช่วงเย็นนะช่วงเย็นก็จะเกือบหกโมงแล้วก็พามาดูบรรยากาศ
หรือผ้าสังฆาติหนึ่งผืนก็ได้ หรือรวม
วันกฐินของพระธาตุหมื่นหินนะนี่ก็เป็นพระไตรเนี่ย
ทั้งสามผืนเลยนะครับเป็นผ้าไตรจีวรก็ได้นะครับ ก็รวมเรียกว่าเป็นกฐินเหมือนกันนะครับ
ก็ ทอดนี่ก่อนหลวงปู่ของปู่ศิลาก็จะมานะ
หรืออีกความหมายหนึ่งกฐินก็จะหมายถึงสังฆกรรมของพระสงฆ์ที่เกี่ยวข้องกับผ้าที่เกิดจากการที่ญาติโยมนำมาถวาย
ปู่ศิลา
เรียกว่าผ้ากฐินนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีความหมายหลายอย่าง ถ้าจะมีที่มาที่ไป ก็สืบเนื่องจากพระ ภัททวัคคีย์สามสิบ องค์นะครับ ที่พูดว่าองค์เนื่องจากว่าพระเหล่านี้นั้นได้เป็นพระอริยบุคคล
นี่ จุดสวยงามเลย
หลังจากที่ได้ฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้าในช่วงที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ใหม่ๆและเดินทางมา โปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า และ กลุ่มภัททวัคคีย์เหล่านี้นะครับก็ได้มีโอกาสฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าและก็ขอบวช ในช่วงที่ฟังธรรมนั้น บางคนก็สำเร็จเป็นโสดาบัน บางท่านก็สำเร็จเป็นสกทาคามีและอนาคามีนะครับแต่ยังไม่มีใครได้เป็นอรหันต์ ดังนั้น เมื่อเมื่อบวชเป็นพระภิกษุแล้วพระพุทธเจ้าได้ส่ง
ก็สวยงาม
พระภัททวัคคีย์เหล่านี้นะครับออกไปประกาศศาสนาโดยที่พระภัททวัคคีย์เหล่านี้ได้ไปอยู่ที่
ทุกท่าน พาเดินรอบๆ
เมือง ปาเถยะนะครับ และ ในคราวที่เดินทางไปนั้น
กฐินพระธาตุหมื่นหินนะวันที่
พระภัททวัคคีย์ทั้งสามสิบรูปนี้นึกถึงพระพุทธเจ้า
ก็เป็นวันที่สาม ทอดถวายวันที่สามนะ
อยากจะไปจำพรรษาที่
ก็วันที่สองก็เป็นวันรวมนะก็คงจะรวมแต่เมื่อวันพรุ่งนี้ที่หนึ่งที่สองอะนะ
พระเชตวันนะครับสาวัตถีเป็นวัดที่อาราธนาทางศาสนา
ในเพจของพระธาตุ หมื่นเขาลงไว้อะนะ
ก็เลยรีบเดินทางจากเมืองปาเถยะ
ก็สวยงามดีทุกคนทุกท่านกลางคืน
เดินทางมาที่เมืองสาวัตถี
นี่ก็เป็นผ้าไหมผ้าแพรผ้าไหมผ้าสะเบียงผ้าสะบงสะบงอะไรนะ
แต่ในการเดินทางมานั้น ระยะทางมันไกล การเดินทางมาไปเมืองสาวัตถีอายุประมาณหกโยชน์จากเมืองสาวัตถี แต่พระภัททวัคคีย์เหล่านี้ ก็ปรากฏว่า ระยะทาง
รอยผ้านะสวยไหม
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate.
ไปไปดูไอ้ที่ ว่า
Every word I move so descriptive like an adjective.
ศาลา ที่ว่าจะทำใหม่นะ
I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
ศาลาของ ที่สร้างด้วยไม้นะนะ
I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't
วัดพระธาตุหมื่นหิน นะกฐินวันที่
erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
สอง หนึ่งสอง สามนั่นแหละก็อาจจะรวม
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious.
รวมกันพรุ่งนี้เยอะนะ หนึ่งสอง สามนะนะ
Mysterious, because you hide behind a fake exterior.
กลางคืนสวยนะ นะ
Inferior, you know I'll always be a bit superior.
คนทุกท่าน
Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell,
ศาลา ไม้นะ
I never got anyone's help.
เสา ไม้เนี่ยนะคน
I had to do it all myself.
เห็นไหม โอ้โหลานใหญ่โตมโหฬารเลยใช่ไหม
I don't ever slow up, no I don't take shit.
นี่ เป็นไม้นะ
I got no love for the fakeness.
เสาเป็นไม้แดงจากพม่า
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
เป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for The fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
นะ
Gonna learn the consequence of being incompetent.
เป็นงานที่จะยิ่งใหญ่เลยนะ
Mental health is confidence, dreams and some honestness.
เห็นไหม
I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical.
ทำไวนะ แป๊บเดียวทุกคนแป๊บเดียวเองไหม
Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable.
ไม่ถึงเท่าไหร่เองแป๊บเดียว
Dreams are irresponsible, but they're always possible.
เอง เขาจัดเตรียมอะไรไหม
If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread.
ดอกไม้
I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind.
นี่คงจะเป็น ที่พัก
I gotta make it, I'm saving every day to taste it.
ไป สำหรับพระสงฆ์องค์เจ้า
I'm patient, but my mind, it can hardly take it.
แล้วก็หลวง ปู่ นี่น่าจะทอดตรงนี้
I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.
ทอดถวายนะ ทอดถวาย ทอดถวายกฐินนะ
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
พาดูรอบๆคน
I don't ever slow up, no I don't take shit.
ไม่ใช่ธรรมดา
I got no love for the fakeness.
นะ
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
พามาดูบรรยากาศ ของพระธาตุ
I don't ever slow up, no I don't take shit.
หมื่นหินตอน ค่ำๆ ตอนมืดนี่
I got no love
ดู
for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit.
นะ
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
ผลไม้ห้อยเต็มเลย เนี่ยทอดบนนี้อ่ะเห็นไหม ก็วันที่สองสาม กฐินของพระธาตุหมื่นหินนะของหลวงปู่ศิลาหลวงปู่ศิลาก็จะมา มาที่นี่แหละ จะทอดก่อนที่ของธรรมอุทยานนะธรรมอุทยานเป็นวันที่หกที่เจ็ด ท่าน ก็ใครมีเวลาก็เชิญมาร่วมงานบุญ งานบุญกฐินของพระธาตุวัดพระธาตุหมื่นหินนะ ทุกท่าน ใครสนใจก็เชิญทุกคนท่านเชิญมานะ สวยงามจริง กลางคืนสวยงามนะพระธาตุหมื่นหินเนี่ย
เมโสเสสุจัตวาเมื่อเขาตายไปแล้วจะไปเกิดเป็นเทวดาและมนุษย์เท่านั้น นรกาทีหินะชายันติเขาจะไม่ไปเกิดในอบายภูมิมีนรกเป็นต้น
ก็
กฐินทัสสะอิทัง
มาถ่ายคลิปเอาช่วงกลาง
พลัง
เวลาตอนเย็นของวัดพระธาตุหมื่นหินนะให้คนได้ชมกันของเป็น
นี่คือผลของการถวายกฐิน ที่เป็นพระดำรัสของ
ของ งานกฐินนะนะ
พระปทุมุตตระพุทธเจ้า
ท่าน ก็เลยมาถ่ายเอาคลิปให้ทุกคนได้ชมกัน
ดังนั้นใครก็ตามที่ทำบุญกฐิน
ก็ใครอยากมาร่วมงานหรืออะไรก็
จะได้พระอานิสงส์
เชิญนะทุกคนทุกท่าน
อย่างที่ผมได้นำมากล่าวนี้
มาร่วมงานวัดพระธาตุหมื่นหิน
นี่เป็นบท ที่พระพุทธเจ้า
ก็หลวงปู่ศิลาก็จะมา
นะครับ นำให้พี่น้องญาติธรรม ที่ได้มีโอกาสมาทำบุญกับของวัดพระธาตุหมื่นหินและได้ทำบุญกฐิน
กลางคืนเป็นอะไรที่สวยงามไหม
ในกลุ่มของศูนย์พระธาตุหมื่นหินเองนะครับก็จะได้พระอานิสงส์ส่วนนี้
มีธง
ทีนี้ในส่วนของผู้ที่
ธงต่างๆ
ชักชวนคนอื่นทำบุญ ผู้ที่ชักชวนคนอื่นทำบุญเหมือนกับนายนรชีวะคนนี้ที่เขาเป็นคนยากจนเข็ญใจที่ผมเล่ามาเบื้องต้นเขาไป ชักชวนให้เศรษฐีเป็นคนทำบุญ เขาก็ได้บุญเช่นกันนะครับเขาก็ได้บุญเช่นกัน เพราะนั้นใครก็ตามที่เป็นเจ้าภาพกฐิน แล้วไปชักชวนคนอื่นทำบุญจะได้บุญ โดยที่นัตตชีวะ หลังจากที่เศรษฐีคนนี้ถามถึงอานิสงส์ของการทำบุญกฐินแล้วเขาก็ไปกราบพระปทุมุตตระพุทธเจ้า แล้วเราต้องตั้งสัจจะอธิษฐานนะครับท่านใดก็ตามที่ทำบุญกฐินแล้วต้องการจะให้พลานิสงส์เกิดขึ้น
ก็
เราต้อง
ก็ยังไงไงนะท่าน
มีศรัทธา
นะคนก็
ก่อนให้หลังให้และหลังให้รวมทั้งตั้งสัจจะอธิษฐาน
ก็พามาชมบรรยากาศช่วงเย็นนะของงานกฐินของวัดพระธาตุหมื่นหินนะที่จะจัดวันที่ทอดถวายวันที่สาม
เพราะฉะนั้นนัตชีวะก็เช่นเดียวกัน
รวมวันที่สอง
ภายหลังที่เศรษฐีคนนี้
ก็รวมที่สอง
ได้ไปสอบถามถึงอานิสงส์ของบุญกฐินที่ตัวเองถวาย
ท่านก็ ยังไงก็ใครอยากมาร่วมงานก็เชิญนะทุกท่านก็ฝากกดติดตามช่องยูทูบ
เขาก็ไปตั้งสัจจะอธิษฐานกับพระพุทธพุทธเจ้าเลย
บ่าวพลทองคนละเอียดลูกอีสานให้ผม
ว่า อิมินาภันเตบุญเนนะ
สักหนึ่งช่องด้วยนะขอกราบก็ก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะ
ปริโภคโต
ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดติดแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะขอกราบสวัสดีนะขอจบคลิปเท่านี้นะขอกราบสวัสดีนะครับผม
อธิตัง เท มิ บอกว่า
จากช่องบ่าวพลทองคนร้อยเอ็ดนะครับผม
ท่านผู้เจริญ ด้วยอานิสงส์ของบุญที่ข้าพเจ้าได้ชักชวนให้เศรษฐี
ถ่ายบรรยากาศงาน
ได้มาถวายกฐินในคราวครั้งนี้ พูดอย่างนี้เลยนะครับ อนาคเต